สวัสดีค่ะ คลิปนี้บริหารหน้าท้องในท่านอนแบบง่ายๆค่ะ ไปด้วยกัน เริ่มที่นอนคว่ำเลยนะคะ เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ขากางแยกออกจากกันเท่ากับช่วงสะโพก หลังเท้าติดพื้นเอาไว้ค่ะ เราจะยกแขนขาสลับข้างนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มจากแขนซ้ายขาขวาก่อน หายใจเข้ายกแขนซ้ายขาขวาขึ้นมา หน้าขาขวาลอยจากพื้นค่ะ หน้าอกยกขึ้นมา ดีค่ะ แล้วค่อยๆวาง สลับข้างค่ะ หายใจเข้ายกแขนขวาขาซ้าย หน้าขาซ้ายลอย หน้าอกยกขึ้นมา ดีค่ะ แล้วค่อยๆวาง สองแขนสองขาคู่เลยนะคะ เป็นซูเปอร์แมน พร้อมแล้วหายใจเข้ายกขึ้นมาในท่าซูเปอร์แมนค่ะ หน้าอกลอย หน้าขาลอย มีเฉพาะหน้าท้องติดอยู่ที่พื้นค่ะ เหยียดแขนเหยียดขา แล้วค่อยๆคลาย อีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขาขวา หน้าขาลอยสูงๆ ดีค่ะ ค่อยๆคลาย หายใจเข้ายกแขนขวาขาซ้าย ดีค่ะ ค่อยๆคลาย สองแขนสองขาซูเปอร์แมนค่ะ หายใจเข้ายกขึ้นมาค่ะ ค้างไว้ แล้วค่อยๆคลาย เก่งมากค่ะ ใช้โพสเลยนะคะ มือวางใต้หัวไหล่ค่ะ ค่อยๆดันหน้าอกขึ้นมาโยกก้นไปทับส้นเท้าเลย วางหน้าผากลงที่พื้นเลย มือวางใต้หัวไหล่ค่ะ ผลักพื้น ดันหลังเราขึ้นมา แล้วก็อยู่ในท่านั่งเลยนะคะ นั่งชันเข่าเลยค่ะ เราจะขึ้นท่าเรือ ใครไหวก็เหยียดขา ไม่ไหวก็งอเข่านะคะ พร้อมแล้วอยู่ในท่าเรือเลยค่ะ ค้างเอาไว้ เรือสูงก่อนเนาะ หายใจค่ะ เข้าลึกออกยาว เกร็งแกนกลางลำตัวเอาไว้ เราจะลดลงเรือต่ำค่ะ ค่อยๆลดหลังล่างหลังกลางลงสะบักลอย ลดขาลงใกล้พื้น ค้างเอาไว้ เกร็งหน้าท้องแกนกลางลำตัว ดันกลับขึ้นเรือสูงไหวไหมไปฮึบ ค้างเอาไว้ค่ะ เก่งมากกอดเข่าเข้ามาเลย หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกกดหน้าผากหาหัวเข่าค่ะ ดันศีรษะขึ้นมาเราจะทำท่าพายเรือกรรเชียงนะคะ ก็คือเหมือนเรือสูงเรือต่ำแหละ แต่ว่าพอเป็นเรือสูงเรางอเข่า พอเป็นเรือต่ำเราก็เหยียดขา เหยียดเข่านะคะ นี้เราตั้งท่าไว้ที่ท่าเรือสูงแบบงอเข่าก่อนเลย หน้าแข้งขนานพื้น มือจับไม้พายค่ะ พร้อมแล้วเราจะพายเรือกรรเชียง10รอบนะคะ ไป ลดลงก็เหยียดขา ดันขึ้นก็งอเข่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากกอดเข่าเลยค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกกดหน้าผากหาหัวเข่าค่ะ ดันศีรษะขึ้นมา อันนี้เราจะทำท่าเรือบิดซ้ายบิดขวานะคะ เรือสูงแบบงอเข่าเลยค่ะ จับลูกบอลล่องหน แล้วบิดซ้ายขวา10รอบค่ะไป ขวาซ้าย1 ขวาซ้าย2 ขวาซ้าย3 ขวาซ้าย4 ขวาซ้าย5 ขวาซ้าย6 บิดเยอะๆ ขวาซ้าย7 ขวาซ้าย8 ขวาซ้าย9 สุดท้ายค่ะ ขวาซ้าย10 กลับมาตรงกลางกอดเข่าเลย หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกค่ะ กดพับหน้าผากหาหัวเข่าเลย เสร็จแล้วนั่งชันเข่านะคะ ปลายเท้าไม่ต้องใกล้กับ สะโพกมาก มือกุมหัวเข่า เราจะค่อยๆลดหลังลงนอนช้าๆนะคะ เก็บคางเข้าหาหน้าอกค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ ค่อยๆลดหลังล่าง หลังกลาง หลังบน แล้ววางศีรษะลงนอนเลยค่ะ นอนหงายนะคะ เสร็จแล้วเรา ชันเข่าเตี้ยๆไว้ค่ะ ไม่ต้องเอาส้นเท้ามาใกล้สะโพกเนาะ กางขาออกจากกันระดับ สะโพกพอดี วาดแขนทั้งสองข้างข้ามศีรษะไปด้านหลังเลย เราจะยกเฉพาะลำตัวส่วนบนขึ้น เอามือมาแตะหัวเข่า10รอบนะคะ เท้ายึดพื้นไว้แน่นๆ พร้อมแล้วไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สุดท้าย 10 แล้วค่อยๆคลาย ขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ หรือใครไม่ไหวอาจจะกระเถิบเข้ามาใกล้อีกนิดนึงเนาะ แล้วแต่ว่าเราหน้าท้องเข้มแข็งมากน้อย ถ้าเข้มแข็งมากก็อาจจะไกลหน่อยก็ได้ ถ้ายังไม่ค่อยเข้มแข็งกระเถิบมาใกล้สะโพกเลยก็ได้ เราจะยกสะบักขึ้นลอยนะคะ แล้วก็เอี้ยวตัว เอามือซ้ายแตะตะตุ่มซ้าย มือขวาแตะตะตุ่มขวา แบบนี้ 10 รอบ ทีเดียวเลยนะ ไม่ต้องลง ยกสะบักลอยค้าง แล้วก็แตะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา 10 รอบเลยนะคะ พร้อมแล้วนะ เขม่วท้องนะคะ กดหลังล่างติดพื้นยึดไว้แน่นๆ หายใจเข้ายกสะบักขึ้นมาแตะซ้ายขวา 1 ซ้ายขวา 2 ซ้ายขวา 3 ซ้ายขวา 4 ซ้ายขวา 5 ซ้ายขวา 6 ซ้ายขวา 7 ซ้ายขวา 8 ซ้ายขวา 9 สุดท้ายซ้ายขวา 10 ค่อยๆคลาย เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้าเลยค่ะ เราจะทำศอกสลับเข่า เอามือของเราค่ะ ประสานกันที่หลังท้ายทอยเลย เสร็จแล้วงอเข่าขวาเข้ามาใกล้ติดชิดที่หน้าอกค่ะ ขาซ้ายลอยจากพื้นเล็กน้อย เราจะยกลำตัวส่วนบนขึ้นแล้วเอาข้อศอกด้านซ้าย ไปแตะกับหัวเข่าด้านขวา แล้วก็สลับนะคะ เป็นข้อศอกขวาแตะหัวเข่าซ้าย ลอยขาอีกข้างตลอดได้ลอย 10 รอบนะคะ พร้อมแล้วไปค่ะ ขวาซ้าย 1 ขวาซ้าย 2 ขวาซ้าย 3 ขวาซ้าย 4 ขวาซ้าย 5 ขวาซ้าย 6 ขวาซ้าย 7 ขวาซ้าย 8 ขวาซ้าย 9 สุดท้าย ขวาซ้าย 10 ค่อยๆคลาย เราจะทำอีกเซตหนึ่งนะคะ แต่จะเร่งสปีดให้เร็วกว่าเดิมอีกเท่าหนึ่งเนาะ พร้อมแล้วค่ะ งอเข่าขวาเข้ามาใกล้ติดชิดที่หน้าอก ขาซ้ายใครไหวก็ลอยจากพื้นเล็กน้อยนะคะ พร้อมแล้วไปค่ะ ขวาซ้าย 1 ขวาซ้าย 2 ขวาซ้าย 3 ขวาซ้าย 4 ขวาซ้าย 5 ขวาซ้าย 6 ขวาซ้าย 7 ขวาซ้าย 8 ขวาซ้าย 9 ขวาซ้าย 10 ค่อยๆคลาย คลายมือออกเลยค่ะ นี้นะคะ เราจะบริหารหน้าท้องล่างกับหน้าขาของเรา เนาะ ใครหน้าท้องเข้มแข็งแล้ว ไม่กลัวเจ็บหลังล่าง เราวางมือไว้ข้างลำตัวสบายๆค่ะ แต่ถ้าใครกลัวเจ็บหลังล่างหรือหน้าท้องยังไม่เข้มแข็งนะคะ ให้เรานะคะ สอดมือของเรานะคะ คว่ำฝ่ามือนี่แหละ แล้วก็สอดฝ่ามือของเราไป ข้อมือของเราค่ะ จะอยู่ตรงกับบั้นเอวพอดี แล้วก็ หลังมือของเราก็จะก้นก็จะทับไว้เนาะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลยค่ะ ข้อมือตรงกับบั้นเอวแล้วก็ชี้ปลายนิ้วมือลง สะโพกก็จะทับลงไปบนฝ่ามือพอดีเนาะ ก็จะเป็นการช่วย support หลังล่างของเรานะคะ พร้อมแล้วนะคะ เรายกขาทั้งสองข้างขึ้นที่ 90 องศาเลย ขาขวาลอย 90 องศา ค้างไว้เลย เราจะลดขาซ้ายลงใกล้พื้น เราค่อยๆดันขึ้น 10 รอบนะคะ พร้อมแล้วไป 1 อย่าเหวี่ยงนะ ค่อยๆ 2 เกร็งท่อนขาค่ะ 3 อย่างงัดคางขึ้นไปบนเพดานมาก 4 ยืดหลังคอเก็บคางลงค่ะ 5 6 7 8 9 10 สลับขานะคะ ขาซ้ายลอยค้างไว้ ขาขวาลดลงใกล้พื้นแล้วดันขึ้น 10 รอบไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดันมาคู่กันที่ 90 องศา สองขาคู่ 10 รอบค่ะ สู้ๆไป 1 กดหลังล่างติดพื้นไว้ค่ะ 2 ใครไม่ไหวงอเข่าเล็กน้อยได้ 3 4 5 6 7 8 9 10 ดันขึ้นที่ 90 องศา จะค่อยๆลดขาลงช้าๆเบาๆนับ 10 นะคะ ใครไม่ไหวงอเข่าเล็กน้อยได้ 10 9 เกร็งหน้าท้องไว้ 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่อยๆคลาย เอามือออกเลยค่ะ วาดแขนไปด้านหลังพลิกหงายฝ่ามือเลย หน้าท้องบนบ้างนะคะ เราจะยกขาสองข้างขึ้นที่ 90 องศาเหมือนเดิมค่ะ นี้เราจะยกเฉพาะลำตัวส่วนบนขึ้น แล้วก็มือแตะ 3 ระดับนะคะ ต่ำกลางสูงนะคะ ของเราให้ 3 ระดับมีความแตกต่างกันเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ ของเราสูงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร แต่ขอ 3 ระดับต่างกันนะคะ เช่นระดับแรกเราแตะที่หน้าขา ก็อาจจะเลื่อนมาเข่า แล้วก็หน้าแข้งอย่างนี้เนาะ หรือใครอาจจะหน้าแข้งข้อเท้าปลายนิ้วเท้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าหน้าท้องเข้มแข็ง พร้อมแล้วนะคะ ไปค่ะ 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 สุดท้าย 1 2 3 10 ค่ะ งอเข่าค่ะ เอามือโอบเข่าเลย สูดลมหายใจเข้ายืด ยกหน้าอกขึ้นมา ยกหลังขึ้นมา หายใจออกค่ะ กดหน้าผากหาหัวเข่า ห่อตัวกลมๆเหมือนเป็นลูกบอล วางสะบักหัวไหล่ศีรษะลงไป ยังกอดเข่าอยู่โยกซ้ายโยกขวาเลยค่ะ กดนวดแผ่นหลังซ้ายขวาซ้ายขวา ให้มันผ่อนคลายสบายๆค่ะ อาจจะโยกเข่าไปทางซ้ายก็หมุนหน้าไปทางขวา โยกเข่าไปทางขวาหมุนหน้าไปทางซ้ายแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกางแขนออกระดับหัวไหล่ค่ะ วางหัวเข่าเราลงไปเลย สูดลมหายใจเข้าให้ลึกๆ หายใจออกล้มเข่าทั้งสองไปทางด้านขวา บิดหมุนหน้าตามองไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าดันกลับมาตรงกลาง สลับข้างค่ะ หายใจออกบิดเข่าไปซ้าย หมุนหน้าตามองขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางอีก2รอบค่ะ ไปขวา กลับมาตรงกลาง ไปซ้าย กลับมาตรงกลางอีกรอบนึงค่ะ ไปขวา กลับมาตรงกลาง ไปซ้าย กลับมาตรงกลาง กอดเข่าอีกรอบนึง ยืดหลัง ยืดคอด้านหลังคอแล้วก็เก็บคางลงไปค่ะ แล้วพยายามดันหน้าขาเข้ามาให้ชิดหน้าท้อง กดแผ่นหลังลงไปค่ะ กางแขนออกระดับหัวไหล่ค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกล้มเข่าทั้งสองข้างไปทางด้านขวา บิดหมุนหน้าไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าลึกออกยาวสักครู่ค่ะ เพื่อคลายแผ่นหลัง สูดลมหายใจเข้าบิดเข่าทั้งสองข้างกลับมาตรงกลาง หายใจออกล้มเข่าทั้งสองข้างไปทางด้านซ้าย บิดหมุนหน้าตามองไปทางด้านขวา กดสะบักหัวไหล่ขวาลงค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวสักครู่เพื่อผ่อนคลายแผ่นหลัง หายใจเข้าบิดเข่ากลับมาตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดันตะแคงลำตัวเราไปทางด้านขวาค่ะ ดันลำตัวเราลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิเลย หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นยืดออกบิดขวา มือขวาวางพื้นด้านหลังหลังมือซ้ายขัดเข่าตามองไปด้านหลัง หายใจเข้าดันลำตัวกลับมาตรงกลางกวาดแขนขึ้นยืด หายใจออกบิดซ้ายสลับข้างค่ะ หายใจเข้าบิดตัวกลับมาตรงกลางกวาดแขนขึ้นยืด หายใจออกค่อยๆกดพับลำตัวลงไปยืดหลังยาวๆ วางหน้าผากที่พื้นได้วางค่ะ ยืดหลังของเราให้ยาวๆเหยียบก้นหาพื้นเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าก็ค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมากวาดแขนขึ้นยืด หายใจออกคลายแขนลงค่ะ สวัสดีค่ะ